สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะนี่ วันนี้ไฟจะมารีวิวนะคะ เทียนสายเขียวนั่นเอง นี่สั่งมานะคะจาก Mouse นะจ๊ะ Mouse Official นะคะ ก็เป็นเทียนสายเขียวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะ ก็เทียนนี้นะคะก็จะมีสองกลิ่นด้วยกัน จะมีแบล็กวูดเป็นใบสด ก็เขาบอกว่าหอมหรูหราหวานละมุนโรแมนติกเพิ่มความพิเศษแบบว่าเออจุดก่อนนอนก็จะละมุนรู้สึกเซ็กซี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เพิ่มบรรยากาศให้คุณกับแฟนนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องขอลองไปจุดดูนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งนะก็เป็น Snowwood เอ้ย เราสั่ง Snowwood นี่นะ แต่ก็น่าจะเซ็กซี่ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นกลิ่นใบแห้งนะคะ กลิ่นหอมชัดเจนเป็นเอกลักษณ์นะคะ ไฟสั่งเป็นแบบ Snowwood นะ เป็นใบแห้ง ใช่ไหมวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปเปิดดูพร้อมๆกัน ราคานะคะ หนึ่งกล่องอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อืม แล้วก็จะมีค่าส่งเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น ถ้าซื้อเป็นเซตคู่ ก็จะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท เพราะว่าจากปกติแล้วเนี่ย เขาจะ หนึ่งกล่องเนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สองกล่องก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ ไฟซื้อช่วงโปรโมชั่นก็เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เขามีโปรโมชั่นนะจ๊ะ ถ้าซื้อแพ็คคู่เนี่ย จะลุ้นรับทริปเที่ยวเรือยอชต์นะคะ ที่พัทยา แปด รางวัลมูลค่ากว่า แปดหมื่น บาทนะคะ หนึ่งรางวัลก็คือจะไปได้สองคนนะจ๊ะ ก็แบบชวนแฟนไปเพื่อนไปอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเลยดีกว่า ก็นี่จ้ะอุปกรณ์ในการแกะ ก็คือแพ็กเกจเนี่ยห่อมาแบบอย่างดีเลยนะ ชอบแพ็กเกจ ชอบสี มีความแบบลึกลับนะจ๊ะ ทางทางทาง แกะยังไงล่ะครับทีนี้ ว้าว นี่นะคะ แรปมาอย่างดี กล่องก็คือดี แพ็กเกจจิ้งดี สิบสิบไปเลยจ้า ก็การใส่ การกระแทกมาให้ด้วยนะคะ เทเด นี่จ้า นี่นะคะ โอเค ดูข้างในกัน ชึบ แกะออกมา นะ ก็จะมี นี่นะคะ เป็นแผ่น เป็นหนังนะคะ น่าจะเอาไว้รอง รองแก้วนะ และ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้นะคะ เทียน อ่ะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ คือห่อมาสองชั้น คือห่อมาอย่างดีเลยนะคะ แค่นี้ก็คือกลิ่นมาแล้วจ้ะ กลิ่นน้องมาแล้วจ้ะ จ้า นี่เรามาเปิดกันดูดีกว่า ก็คือ แผ่นรอง ใช้รอง อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็มี ฝามาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือแค่เปิด ออกมาจากในพลาสติกนะก็ ได้กลิ่นแล้วทุกคน คือยังไม่ได้จุดเลย กลิ่นมาแล้ว เปิดมาดูด้านในจ้า อันนี้น่าจะแบบว่า คือสั่งมาแล้วมันก็คงโดนความร้อนมานะคะ ก็ข้างหน้าก็จะ คือตรงเนี้ยมันเปื้อนนิดหน่อย คือมันคงแบบเทียนมันคงหยดมา แต่มันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้ำตาเทียน สามารถนำมาทาผิวได้ นี่ ก็คือ ทู in วัน นะคะ จุดด้วยดมด้วย นอนหลับสบายด้วย แล้วก็น้ำตาเทียนยังใช้ได้อีกอ่ะ เออ เนี่ย มันๆเห็นไหม ก็ทาผิว ตัวเราก็จะมีกลิ่น แค่นี้ก็แบบกลิ่นมาแล้วอะ มา ลองจุด กัน ติดแล้วค่ะ เย้ กลิ่นดี กลิ่นดีมาก ก็คือมันไม่ได้แรงมากนะทุกคน คือแบบว่ากลิ่นมันแบบ เบาๆ ดมแล้วก็จะลอยๆหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็ลองลองดูนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้จุดก่อนนอนเนี่ยแค่ เอ่อ ไม่เกินสามชั่วโมงหรือเปล่า แต่เอาจริงๆนะ แค่แบบว่า ก่อนจะนอนอะครึ่งชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย ฝ้ายคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะ แล้วก็เราก็ดับนะคะ ก่อนนอนก็จะทำให้เรานอนหลับสบาย หรือว่าจะจุดกลางวันแบบอยู่ในบ้าน ทำงานบ้านหรือว่านั่งดูหนังเพลินๆชิลๆก็จุดได้นะคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ เพราะว่า อืม ตัวเทียนเนี่ยทำมาจาก ไขถั่วเหลืองนะคะ อืม นั่นแหละ ก็คือมันไม่เป็นอันตรายอะ แล้วก็ กลิ่นเนี่ยเขาก็จะมีนักเทสกลิ่นนะคะ จากสเปน โอ้โห ก็คือดูหรูหรา ดูแบบว่า คือดีอะ ดีจริงๆ แน่นอน แล้วก็เด็กก็บ้านไหนที่มีเด็กนะคะ มีเด็กเล็กเนี่ยก็สามารถดมได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้จุดแบบยาวๆ หรือว่าหลายชั่วโมงติดต่อกันนี้นะ ก็ โอเค โอเคเลย ก็คือนั่งดม หอมมากค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจนะ ก็ตามไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ไฟจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะ คะ
I get my peaches out in Georgia.
โอเค ก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกด
I get my weed from California.
subscribe ไฟด้วยนะคะ
I took my chick up to the north, yeah.
บ๊ายบา ย
I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. Oh, and I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here.